สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตระหว่างวันที่ 1 จนถึง 17 กรกฎาคมนะคะการพยากรณ์นะคะจะดูด้วยเรื่องของพลังงานจิตสัมผัสและความหมายหน้าไพ่ตามประสบการณ์ของดิฉันเป็นหลักนะคะฉะนั้นพลังงานก็จะมีทั้งลบและบวกให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมและที่สำคัญเลยค่ะการพยากรณ์เป็นเพียงแค่เกณฑ์เท่านั้นไม่ได้หมายถึงดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามนะคะดิฉันจะมีแบ่งปันทุกคลิปเลยนะคะการเสริมดวงชะตาที่ดีที่สุดนะคะนั่นก็คือการพัฒนาจิตวิญญาณเราค่ะมันฝึกสติมันฝึกสมาธิค่ะชีวิตเราอยู่ภายใต้จิตวิญญาณค่ะและหากเรานะคะเห็นจิตตัวเราเองค่ะอนาคตคุณก็เห็นนะคะเห็นอนาคตของคุณเช่นเดียวกันค่ะและหมอดูประจำตัวของทุกท่านเลยก็คือจิตวิญญาณของทุกท่านนะคะสภาวะจิตวิญญาณหากเราหมั่นฝึกสติหมั่นฝึกสมาธิเราจะเห็นปัญญาญาณข้างในชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณค่ะนะคะสำหรับการพยากรณ์เป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะคะมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับจิตนะคะหรือเหตุการณ์สถานการณ์ของท่านใดท่านหนึ่งก็ได้อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ค่ะเพราะเป็นเพียงแค่เกณฑ์ค่ะฉะนั้นให้เพื่อนๆเลือกรับเฉพาะพลังงานดีๆเท่านั้นพลังงานไม่ดีไม่ต้องไปซีเรียสทิ้งแล้วข้ามผ่านไปได้เลยค่ะมาดูค่ะการพยากรณ์สำหรับ ชาวราศีมีนค่ะชาวราศีมีนนะคะในเดือนนี้ระหว่างวันที่10นะคะ1จนถึง17นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะศาสตร์ที่อาจารย์จะพยากรณ์ทุกเดือนจะมีทั้งศาสตร์ตัวเลขและไพ่ใครชอบแบบไหนก็ไปเสพดูได้และให้คุณเข้าใจไว้เลยค่ะโดยเฉพาะใครที่ชอบดูหมอดูประจำนะคะ หมอดูพยากรณ์มาแบบไหนก็แล้วแต่ตรงหรือไม่ตรงก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้จิตของทุกท่านนะคะเพราะจิตเนี่ยแหละคือสิ่งที่จะทำให้ทุกท่านค่ะไปในทิศทางไหนก็ได้เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าจิตหรือใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะ มาดูค่ะสำหรับเกณฑ์โดยทั่วไปชาวราศีมีนค่ะอาจารย์จะดูมีนก่อนเลยนะคะในเดือนนี้ค่ะเป็นราศีแรกนะคะ ราศีมีนค่ะจะตัดไพ่1ครั้งด้วยไพ่7ใบนะคะ อาจารย์จะอ่านเพียงแค่ไพ่7ใบเท่านั้นนะคะ ในเดือนก่อนๆจะมีดูปิดท้ายเรื่องการเงินในเดือนนี้ค่ะจะดูเฉพาะ7ใบสถานการณ์ทั่วไปซึ่งการเงินจะอยู่ในกลุ่มนี้อยู่แล้วนะคะ มาดูกันค่ะนะคะ มาดูกันค่ะนะคะ ไพ่นะคะ5ใบนะคะ6ใบนะคะ7ใบนะคะ ไพ่ใบแรกก่อนเลยค่ะไพ่ด้านจิตวิญญาณสถานการณ์หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นไพ่เรื่อง นะคะ1เหรียญพอดีเลยไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความคิดความรู้สึกมักจะวนเวียนอยู่กับเรื่องการเงินนะคะและไพ่ใบนี้ค่ะด้าน จิตวิญญาณสื่อสารถึงการเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะคะมีโอกาสจะได้รับลาภทางการเงินตามที่คุณอาจจะรอคอยสิ่งนี้อยู่นะคะถ้าด้านความคิดความรู้สึกของชาวราศีมีนนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่โดดเดี่ยวมีสภาวะความเป็นผู้นำมีเหตุมีผลนะคะเป็นคนมีเหตุมีผลบุคลิกความเป็นผู้นำเฉลียวฉลาดสติปัญญาดีและไพ่ใบนี้ยังหมายถึงนะคะมักจะเป็นคนที่นะคะ ชอบการเรียนรู้การพัฒนาตนเองนะคะไม่ชอบอยู่นิ่งมีจิตใจที่ดีมีความเมตตาเหมือนกับไพ่นะคะ1เหรียญก็คือเลข1นะคะเลข1คือบุคลิกตรงไปตรงมาจิตใจดีงาม ไพ่ใบนี้สื่อสารด้านจิตวิญญาณบ่งบอกถึงเรื่องข่าวดีเรื่องของการเงินค่ะมาดูค่ะไพ่เรื่องการเงินไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตึกถล่มนั่นหมายความว่ายังไงนะคะสถานการณ์การเงินคุณแม้จะตึงเครียดนะคะเจอปัญหาทางการเงินหรือต้องแบกรับภาระค่อนข้างเยอะนะคะหลากหลายเรื่องราวที่คุณเผชิญอยู่บางครั้งก็นะคะใจร้อนหงุดหงิดนะคะหรือ มันไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่อารมณ์ด้วยนะคะและยังหมายถึงตึกถล่มนั่นหมายถึงความร้อนแรงนะคะมีไฟอยู่ด้วยเป็นไพ่ตึกนะคะมันมีเพลิงไหม้นะคะอาจารย์ก็จะพยากรณ์ในเรื่องของอารมณ์เป็นหลักเลยนะคะและก็สถานการณ์ปัญหาการเงินนั่นเองนะคะช่วงนี้เรื่องของการเงินมีปัญหาหลากหลายนะคะเรื่องราวเข้ามาให้คุณต้องคิดวิตกกังวลเครียดกับเรื่องของการเงินนะคะภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายนะคะบางคนอาจจะไม่มีหนี้สินอะไรมากมายแต่ค่าใช้จ่ายเยอะภาระเยอะเป็นห่วงเป็นใยนะคะบางคนเนี่ย นะคะห่วงใยลูกนะเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินด้วยซ้ำไปนะคะเอาเป็นว่าเป็นสถานการณ์เรื่องของการเงินค่ะนะคะที่แบกรับอยู่แล้วก็เครียดวิตกกังวลเรื่องของการเงินที่จะต้องหาเงินมาใช้จ่ายสิ่งนู้นสิ่งนี้สถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่คุณเผชิญอยู่ในเรื่องของการเงินให้ใจเย็นๆไว้อย่าใจร้อนกับอารมณ์ค่ะอย่าใช้อารมณ์ด้วยความใจร้อนมุทะลุดุดันหรือ โกรธเคืองนะคะใดๆก็แล้วแต่ให้มีสติเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เราหรือจิตเราสงบก่อนค่ะนะคะจิตใจสงบเมื่อไหร่คุณจะเห็นทางออกวิธีการนะคะหนทางต่างๆมันจะเข้ามาเมื่อจิตเราสงบเท่านั้นค่ะแต่เมื่อจิตเราค่ะร้อนแรงเป็นไฟเหมือนตึกถล่มเราจะ มองไม่เห็นทางและนะคะตึกถล่มนะคะหมายถึงอารมณ์จะมองไม่เห็นหนทางแล้วไม่พออาจจะสร้างปัญหาหรือตัดสินใจที่ผิดพลาดไพ่ใบนี้แฝงไว้ด้วยเรื่องดีอยู่อย่างหนึ่งสิ่งที่คุณเผชิญไม่ว่าจะด้านดีนะคะหรือกลางๆหรือขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะว่าแต่ละคนอาจจะเผชิญไม่เหมือนกันสิ่งเหล่านั้นมันเผชิญนะคะและคุณนะคะ กล้ายอมรับนะคะแล้วก็ไม่ร้อนรนไปกับสถานการณ์นั้น ตั้งสติให้ตั้งมั่นสิ่งเหล่านั้นเมื่อผ่านไปจะมีข่าวดีเกิดขึ้นตามมาทันทีนะคะจะมีข่าวดี นะคะจะมีผู้คนหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาให้กับคุณฉะนั้นให้ตั้งสติหากคุณเผชิญสิ่งเหล่านี้อยู่และสิ่งเหล่านั้นมันจะผ่านไปเองค่ะให้คุณนึกถึงเลยค่ะในอดีตที่ผ่านมาเรื่องการเงินนะคะเราเคยผ่านอะไรมาบ้างแล้วเราก็ผ่านมาได้ถ้าในอดีตเราเคยผ่านวิกฤตทางการเงินเราผ่านมาได้วันนี้เราก็ผ่านไปได้ค่ะแล้วลองทบทวนดูค่ะเมื่อเวลาที่ผ่านไปมักจะเข้ามาตอนที่คุณสงบจิตแล้วคุณเห็นหนทางวิธีการเสมอฉะนั้นค่ะวิธีการเสริมดวงชะตาหากวันนี้เราร้อนแรง นะคะเจอสถานการณ์ที่นะคะเหนื่อยล้าไปหมดเลยทำให้จิตสงบก่อนผ่อนคลายนะคะและวิธีการทำให้จิตสงบผ่อนคลายมีอะไรบ้างเป็นการเสริม ชะตาเสริมเรื่องจิตวิญญาณเราก็คือการทำสมาธิการสวดมนต์การภาวนาจิตค่ะในรูปแบบไหนก็ได้ไม่ว่าคุณจะศาสนาไหนค่ะทุกศาสนามีภาวนาจิตหมดเลยมีการสวดมนต์หมดเลยให้คุณสวดมนต์ตามศาสนาของคุณค่ะแล้วเมื่อจิตคุณผ่อนคลายแล้วค่ะ ความผ่อนคลายเนี่ยแหละบวกความสงบของจิตคุณจะเห็นไอเดียเห็นโอกาสเห็นวิธีแก้ปัญหาเองและตรงนี้เนี่ยแหละข่าวดีมันจะเข้ามาหาคนหาคุณค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของสถานการณ์การเงินค่ะนะคะมาดูต่อมาค่ะในเรื่องของมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมช่วงนี้เป็นอย่างไรมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมช่วงนี้โดยรวมนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะไปเผชิญปัญหาหลากหลายอย่างจากผู้คนสังคมที่คุณอาจจะทำงานร่วมด้วยกับเขาหรือเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะหากวันนี้เป็นลูกจ้างข้าราชการหมายความว่าคุณอาจจะเจอปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะที่จะต้องร่วมกันแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นให้ใจเย็นๆแล้วสิ่งต่างๆก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเผชิญและการแก้ปัญหาแล้วจะค่อยๆคลี่คลายค่ะ เวลาทำงานค่ะมันก็จะมีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ให้คุณใจเย็นๆไว้อย่างเดียวค่ะเขาเรียกว่าฉลาดทางอารมณ์ค่ะเมื่อคุณฉลาดทางอารมณ์ค่ะนะคะคุณจะเห็นเป็นโอกาสค่ะนะคะคนที่จะชนะ นะคะสังคมผู้คนคือคนที่ฉลาดทางอารมณ์เท่านั้นนะคะฉะนั้นก็ต้องหมั่นนะคะฝึกสติฝึกสมาธิสงบเงียบด้วยนะคะความนะคะสงบเนี่ยแหละจะทำให้คุณเห็นโอกาส นะคะมาดูต่อมาค่ะไพ่ต่อมาไพ่เรื่องครอบครัวค่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงช่วงนี้ครอบครัวจะเข้ามายื่นมือคอยค้ำจุนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนให้กับคุณค่ะถ้าวันนี้เหนื่อยนะเหนื่อยล้ามากก็ลองมองย้อนกลับไปที่ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวของคุณเขาเป็นคนที่อยู่ข้างหลังคุณรักคุณเสมอพร้อมช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนคุณเสมอบางครั้งถ้าครอบครัวเราไม่มีเงินแต่เขาก็อาจจะให้กำลังใจคุณหรือคุยแล้วให้ นะคะคุยแล้วเกิดพลังใจที่ดีให้กับคุณก็ได้นะคะฉะนั้นค่ะหากคุณกำลังเหนื่อยล้านะคะก็ลองนะคะลองพูดคุยกับคนในครอบครัวหรือชวนกันไปทำบุญทำทานร่วมกันค่ะนะคะพลังบุญพลังใจที่ดีเนี่ยแหละมันจะเป็นตัวนะคะขับเคลื่อนนะหรือทำให้คุณมีกำลังใจที่ดีแล้วไปสร้างผลลัพธ์หรือฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคที่ดีได้นั่นเองนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงข่าวดีที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยบ้านนะคะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์อาจจะได้บ้านได้รถได้มรดกรวมถึงญาติพี่น้องช่วยเหลือเกื้อหนุนได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะจะหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณค่ะ มาดูในตำแหน่งต่อมาค่ะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง ความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ใครโสดอยู่มีเกณฑ์จะเจอคนมากกว่า1คนเข้ามาสื่อสารนะคะเข้ามาพูดคุยได้ทำความรู้จักค่ะฉะนั้นช่วงนี้เป็นยังไงเป็นจังหวะดีที่คุณจะได้เรียนรู้หาคนที่ใช่หาคนที่รักคุณจริงค่ะฉะนั้นอย่าใจร้อนค่ะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาไปค่ะจนกว่าคุณจะแน่ใจว่าคนไหนดีที่สุดสำหรับคุณค่ะนะคะฉะนั้นค่ะคนโสดมีเกณฑ์เจอคนต่างประเทศคนทางไกลเข้ามาคุยมาสื่อสารกับคุณผ่านโซเชียลมีเดียก็ดีหรือการทำงานแล้วพบปะเจอกันนะคะฉะนั้นนะคะสำหรับคนโสดเตรียมได้เลยค่ะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์อาจจะมีคนเข้ามาหลากหลายคนนะคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่2ไม้ฉะนั้นหมายความว่าจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนให้คุณได้รู้จักได้ทำความรู้จักคุ้นเคยฉะนั้นก็นะคะเป็นการเรียนรู้ที่ดีค่ะสำหรับคนโสดช่วงนะคะสำหรับคนโสดนะคะมาดูส่วนสำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์ความรักมีความก้าวหน้าค่อนข้างดีเพราะเป็นไพ่มองไปข้างหน้าค่ะฉะนั้นความรักของคุณทั้งคู่ค่ะเป็นช่วงของการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแต่งงานฉะนั้นในไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความก้าวหน้าและการคุยอนาคตร่วมกันฉะนั้นคุณมีเกณฑ์เร็วๆนี้นะคะในปีนี้นะคะอาจจะได้มีการคุยถึงแผนการแต่งงานร่วมกันถ้าวันนี้คนนี้ใช่สำหรับ นะคะท่านใดที่มีแฟนอยู่แล้วค่ะก็นะคะคุณทั้งคู่ไปเสริมดวงชะตาความรักด้วยกันค่ะทำบุญด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันนะคะกิจกรรมด้วยกันค่ะเพื่ออะไรเพื่อเรียนรู้ให้ นะคะซึ่งกันและกันมากขึ้นความรักก็จะแน่นแฟ้นมากขึ้นอาจจะถึงขั้นแต่งงานในปีนี้ได้นะคะ ต่อมาค่ะไพ่ใบนี้ถ้าเป็นคนที่แต่งงานอยู่แล้วล่ะอาจารย์แต่งงานอยู่แล้วล่ะนะ เรื่องชีวิตครอบครัวค่อนข้างมีความก้าวหน้ามีความประสบความสำเร็จค่ะก็นะคะมีความนะคะ เข้าใจกันมากขึ้นนะคะมีแผนที่จะทำกิจกรรมอะไรร่วมกันมากขึ้นมีนะคะความมั่นคงในชีวิตที่มากขึ้นเพราะเป็นไพ่มองไปข้างหน้านะคะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเป็นคู่ที่จะช่วยเกื้อหนุนค้ำจุนซึ่งกันและกันให้เกิดความรุ่งเรืองหรือนะคะประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตคู่นะคะไพ่นี้หมายถึงความรักจะเป็นความรักที่ ค่อนข้างดีนะคะเป็นด้านดีๆนั่นเองนะคะมีความมีเสน่ห์ นะคะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ต่อคนรักด้วยนะคะเพราะมีหมายเลข2อยู่ในไพ่นั่นหมายถึงความมีเสน่ห์ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คอยช่วยเหลือความรักของคุณทั้งคู่ค่ะ มาดูตำแหน่งต่อมาค่ะตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งต่อมานะคะเป็นตำแหน่ง นะคะ ในไพ่ใบนี้ค่ะบ่งนะคะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการงานค่ะ The Star ขึ้นนะคะฉะนั้นช่วงนี้การงานมีเกณฑ์รุ่งเรืองประสบความสำเร็จเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะถ้าเป็นลูกจ้างข้าราชการคุณลุยขยันอดทนเต็มที่เลยค่ะเพราะเจ้านายจะเห็นผลงานคุณก็มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการ นะคะเติบโตการเรียนรู้การพัฒนาตนเองค่ะเป็นไพ่ฟื้นฟูนั่นเองฉะนั้นอย่าอยู่เฉยค่ะเรียนรู้พัฒนาตนเองเพราะผู้หลักผู้ใหญ่มองคุณอยู่เห็นคุณอยู่ค่ะแล้วกำลัง ที่นะคะจะดันอุปถัมภ์ค้ำชุนคุณให้ประสบความสำเร็จค่ะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสำเร็จต้องมาจากตัวคุณล้วนๆแต่ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณนั่นเองนะคะฉะนั้นอย่าอยู่เยอะเฉยค่ะนะคะสำหรับใครเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้เป็นช่วงของการเรียนรู้เช่นเดียวกันเป็นช่วงของการก่อสร้าง นะคะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะขยายกิจการนะคะขยายพัฒนาโปรเจกต์ธุรกิจของคุณค่ะฉะนั้นนะคะการเรียนรู้นะคะ ทั้งคู่แข่งธุรกิจภายในของคุณเอาจุดแข็งของคุณจุดดีของคุณเอาออกมาให้เต็มที่เลยค่ะเพราะธุรกิจของคุณจะโดดเด่นแล้วเป็น The Star คือมีชื่อเสียงเกียรติยศเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะคะฉะนั้นสำหรับใครเป็นนักธุรกิจสำหรับใครเป็นนักลงทุนช่วงนี้ก็เป็นจังหวะดีนะคะเพราะเป็นไพ่แห่งการฟื้นฟูการลงทุนก็คือการเรียนรู้การมีระบบระเบียบค่ะหากวันนี้ค่ะคุณลงทุนที่ผ่านมาคุณขาดวินัยขาดระบบระเบียบก็ลองมาเรียนรู้หรือไม่มีความรู้มากพอค่ะก็นะคะก็อาจจะเป็นจังหวะดีที่คุณอาจจะมาค้นหาข้อมูลความรู้วางแผนให้เป็นระบบระเบียบในการลงทุนคุณก็จะทำกำไรหรือ The Star จะเกิดขึ้นคือความสำเร็จ ให้กับตัวคุณเองค่ะนี่ก็คือในเรื่องของการงานส่วนใครที่ว่างงานนะคะก็มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีของเรื่องของการงานฉะนั้นคุณเตรียมตัวให้ดีนะคะพร้อมที่จะแข่งขันข้อมูลความรู้ให้พร้อมเวลาไปสัมภาษณ์คุณก็จะมีเกณฑ์ได้รับเลือกเช่นเดียวกันค่ะส่วนอาชีพอื่นๆการ การงานประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ เพราะเป็นเดอะสตาร์อยู่ที่ความสามารถของคุณเลยค่ะ การพัฒนาตัวคุณเองแล้วจะได้รับการยอมรับและประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจนะคะ เอาไว้ค่ะนะคะ มาดูไพ่สุดท้ายไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเรื่องของอารมณ์ปัญหาภาระที่คุณเกี่ยวข้อง ฉะนั้นต้องใจเย็นๆมีสติไว้อย่าใจร้อนกับสถานการณ์ใดๆนะคะ ฉะนั้นค่ะนะคะ คุณอาจจะจำเป็นถ้าเกิดคุณกำลังเครียดวิตกกังวลเยอะอาจจะหาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้คนที่คุณไว้ใจเข้าไปปรึกษานะคะ และสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดคุณแบบโอ้โหสาหัสเลยอาจารย์นะคะ เพราะอาจารย์ก็อ่านคอมเมนต์นะคะ แต่ละคนเจอไม่เหมือนกันค่ะ เจอนะคะ เกิดราศีมีนเหมือนกันค่ะ อาจารย์มีลูกค้านะคะ ทุกราศีนะ บางเดือนค่ะ ราศีเดียวกันมาดูดวงกับอาจารย์ชะตาไม่เหมือนกัน ให้เราเข้าใจนะคะ ทำไมชะตาไม่เหมือนกัน เพราะ นะคะ ไม่เกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดนะคะ อารมณ์ของนะคะ อารมณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะนะคะ พฤติกรรมอุปนิสัยมาจากอะไร การฝึกการนะคะ พฤติกรรมนะคะ อุปนิสัยมันมาจากสิ่งที่เราทำซ้ำๆบ่อยๆนะคะ จนเคยชินจึงสร้างเป็นอุปนิสัย และสิ่งที่เรียกว่าอุปนิสัยมาจากอะไรรู้ไหมคะ มันมาจากการคิดก่อน มาจากอารมณ์ก่อน และคิดและอารมณ์แบบนี้มันวนเวียนทำซ้ำๆซ้ำๆ พอเกิดอารมณ์ก็เกิดการกระทำ การกระทำก็ทำซ้ำๆ มันจึงสร้างเป็นอุปนิสัย ฉะนั้นเกิดราศีเดียวกันจึงมีปัญหาชีวิตไม่เหมือนกันค่ะ และที่ทำให้ทุกคนแตกต่างกันคืออะไร ความสงบของจิตไม่เหมือนกัน บางคนอาจารย์ดูดวงก็รู้เลยนะคะ อารมณ์ร้อนฉุนเฉียวง่ายหรือหงุดหงิดง่ายก็เจอปัญหาเยอะหน่อย คนที่นิ่งเยอะปัญหาน้อยหน่อยค่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่จะเป็นความกังวล หน้าที่การงานค่อนข้างจะดีนะคะ เท่าที่อาจารย์สังเกตจากอารมณ์คนเนี่ย คนยิ่งนิ่งหน้าที่การงานมักจะดีมากกว่าคนที่จิตไม่นิ่งค่ะ สถิติของอาจารย์นะคะ ฉะนั้นวันนี้ค่ะ เกิดราศีเดียวชีวิตแตกต่างกันอยู่ที่ จิตที่นิ่งสงบแตกต่างกันค่ะ และจิตที่นิ่งสงบเนี่ยแหละ คือจิตวิญญาณของทุกท่านค่ะ เป็นหมอดูประจำของทุกท่านเลยที่แม่นยำที่สุดค่ะ และก็สอนกันทุกศาสนาเรื่องจิตหมดเลยนะคะ เพียงแต่อาจจะใช้อุบายวิธีการสอนไม่เหมือนกันตำรา หรือเขาเรียกว่าสมมุติคือตำราเนี่ยที่แตกต่างกันค่ะนะคะ สิ่งสำคัญนะคะชะตาถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงเราต้องมาเริ่มที่จุดต้นกำเนิดคือจิตเราค่ะ เราจะต้องทำให้จิตสงบ ยิ่งจิตสงบก็คือบารมีคือบุญค่ะ การสร้างบุญคือสร้างบารมีเหล่านี้ค่ะ ไม่ต้องเสียเงินเลยค่ะ เพราะจิตมันอยู่กับเราทุกขณะ ไม่ต้องรอต้องนะคะ เวลาเลยค่ะ คุณ สามารถทำได้ตลอดเวลาการฝึกจิตฝึกสมาธิและการฝึกจิตฝึกสมาธิไม่จำเป็นที่เราจะต้องรอนั่งสมาธิอย่างเดียวก็ได้ค่ะมีหลากหลายรูปแบบที่เราสามารถฝึกจิตได้เลยนะคะนี่ก็คือในเรื่องของชะตานะคะถ้าวันนี้คุณกำลังเจอสถานการณ์ใดๆให้จิตคุณสงบก่อนนะคะเมื่อจิตคุณสงบทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะคุณจะนะคะเห็นช่องทางในการแก้ปัญหาผู้คนจะเข้ามาเกื้อหนุนช่วยเหลือค่ะก็ลองสังเกตเวลาเราเครียดนะคะหรือเรากำลังพลังลบค่ะเราจะมืดไปหมดเลยคนเข้ามาช่วยเหลือหยิบยื่นเราจะมองไม่เห็นเราจะคิดลบตลอดเวลาฉะนั้นหากเราเปลี่ยนคลื่นเราก่อนค่ะจากลบมาเป็นบวกและจากบวกนะคะก็ขยับขึ้นไปละเอียดให้จิตละเอียดก็คือความสงบนิ่งนะคะและจากสงบนิ่งขยับละเอียดขึ้นไปอีกก็คือจิตตั้งมั่นจิตเกิดกำลังสมาธินะคะจิตตั้งมั่นนะคะกับความสงบไม่เหมือนกันค่ะจิตตั้งมั่นคือกำลังสติกับกำลังสมาธิที่มากเราก็จะเกิดปัญญาข้างในค่ะชีวิตก็เปลี่ยนแล้วค่ะนะคะสำหรับการพยากรณ์ศาสตร์ไพ่ยิปซีเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะอาจารย์ต้องบอกก่อนนะคะ ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดแบบนี้เพียงแต่เราไม่ประมาทกับชีวิตค่ะสรุปแล้วสถานการณ์โดยทั่วไปในเดือนนี้ค่ะนะคะข่าวดีเรื่องการเงินจะมีการเงินเข้ามาแต่ต้องระวังว่าคุณอาจจะมีการใช้จ่ายออกไปด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นให้อุดรอยรั่ว เอาไว้ค่ะนะคะแล้วก็มีระบบระเบียบในการใช้จ่ายเงินใช้จ่ายตามนะคะงบประมาณหรือนะคะสิ่งที่คุณวางแผนอะไรที่ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งใช้จ่ายค่ะแต่ถ้าเรามีเงินเหลือเฟือเราไม่มีปัญหาการเงินเราก็สามารถใช้จ่ายนะคะตามกำลังที่เราวางไว้ได้ค่ะนะคะในเรื่องที่นะคะสิ่งที่นะคะคุณกำลังกังวลหรือเผชิญนะคะสังคมผู้คนก็ดีค่ะนะคะรวมถึงห่วงเป็นห่วงสิ่งนู้นสิ่งนี้ค่ะนะคะเราทุกคนค่ะเราเป็นห่วงกันได้ค่ะแต่อย่าเอาจิตเราไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งเหล่านั้นนะคะเพราะจิตเราไปยึดมั่นสิ่งเหล่านั้นนะคะสิ่งที่เรากำลังเป็นห่วงนะคะลูกก็ดีนะคะห่วงที่ทำงานห่วงสิ่งนู้นสิ่งนี้ก็ดีค่ะนะคะเราไม่สามารถไป control ควบคุมสถานการณ์ภายนอกตัวเราได้ค่ะแต่เราสามารถควบคุม control หรือสั่งการได้คือตัวภายในของเราเท่านั้นค่ะและหากเราควบคุมภายในเราได้ค่ะก็คือจิตและใจเราค่ะจิตก็คือความคิดใจก็คืออารมณ์ เราควบคุมได้ค่ะการกระทำมันก็จะเป็นไปในสิ่งที่เราต้องการผลลัพธ์มันก็ย่อมดีต่อตัวเราค่ะสำหรับการพยากรณ์คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆชาวราศีมีนมีแต่ความโชคดีมีข่าวดีในเดือนนี้รับเงินก้อนนะคะความรักดีงานดีกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ